ใหญ่แต่มันไม่ค่อยแน่นเห็นไหม
ตัวก็จะแน่น
ต้น
เนื้อเยอะดีแล้วตัวใหญ่ดีแล้ว
แต่มันแกะง่าย อันนี้มีไข่ไหม
ไม่กินเหรอ
เนื้อเยอะด้วยตัวใหญ่
เออจะรอยังไม่กลับอ่ะ
นี่คืออะไรเนี่ย
ไม่ได้ทำที
อะไรวะ ทำไมอะฟอร์ด
โดนปู
อ้าวฟอร์ดจับกินตายแล้ว
ไม่มีเนื้อเลยในนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ กินไม่หมดตะกร้าเนี่ยเหรอ
เนื้อมัน ไม่หมด
พี่เก็บใส่ช้อนซ้ำละ
เยอะมาก ไม่สนละลาย วิ่งมาวิ่งเลยนะ
ยัง ไหนใหญ่สุด
โอ้
เอามาแกะให้
อะไรเนี่ย
นี่ตัวเมียใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วมันพูด
อันนั้นอาจจะมีไข่พี่พีอ่ะ
มันก็มีไข่แล้วตอนนั้นนะ
แล้วเวลาจะดูมีไข่
ตรงตูดเนี่ย
เนี่ย
อ่ะ
ตัดตูดมันดิ
เรียกอะไรให้มันแล้วก็
ยุงก็ได้เออ ตาย
อันนั้นเปิดถังนี้เปิดถังดูดิ โอ้
มันยังไม่ตายนะ
ถ้าเกิดไม่ตายเดี๋ยวกลับมาให้ผมอ่ะ
เนี่ยเนี่ย ได้มากินไปปูมัน อันนี้ตัว
อ่า
เมียขึ้นแล้วถนนอีชิตันแล้วอ่ะ
ฮะไม่เอา ดูหาแม่เองอ่ะ
เนี่ยรู้แล้ว
ไอ้ที่ตามเนี่ย
อุ้ยอะไรปิวไป
อะไร
กระดาษมาม่า วิดีโอ
อ่าพูดอะไรกันเด็กๆพูดอะไรกันบ้างครับ
ตัวเมีย
อร่อยมากเลยครับ
ตัวเมีย
วันนี้วันวันเกิดของใครครับ
มันเกิดของนางเอิร์ฟเราเล่นครับ
เออตัวเมียถ้าเกิดมีไข่
มันเกิดใครนะ
วันนี้วันเกิดของใครครับ
ไม่ใช่มันเกิดเรา
เออไม่ใช่วันเกิดเอิร์ธ
วันนี้วันรับประทานปูนะครับ
อ้าว
วันเกิดของปู
เนี่ยเอิร์ฟ
วันตายของปูด้วย วันเกิดและวันตาย
มันเกิดเอิร์ฟแน่นอนไม่ใช่
วันวัน
วันนี้เด็กๆทานอ่า
วันตายของปู
วิ่งเล่นปูหรือนะ
เด็กๆทานปูกันสนุกสนานนะครับบางคนก็ทานเป็นไม่เป็นบ้าง
วันตายเลย วัน
แม่บอก
จะเอาลงไปใน
นะครับแกะ
แล้วว่ามี ยูทูบเหรอ
ยูทูบวันที่ปูได้
ครับ ก็
วิ่งเล่นปูอ่ะ
ส่วนมากก็จะแกะทิ้งกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็
ไม่เป็น
อ่าทิ้งนะครับเพราะกินเนื้อไม่หมด
เนี่ย นี่ โอ้
มันนั้นตีตัวผู้
<laughs> ต้อง ทานให้เป็นฮะสำหรับปูนะครับ
แม่น้อยหอมมาก
นี่ตัวนี้ตัวผู้พี่ดูดิกระจู
เขาก็แกะได้เป็นนะครับ
อ่ะ
พี่เห็นไหมมันเหมือนกระจูเลย
กินกุ้งดิบ
ดูอ่ะไหนอ่ะ
กุ้งตีบอะไรทำเลย
เนี่ย
เหมือนจริง
เหมือนจริงๆเนี่ยเนี่ยมันอยู่เนี่ยเอิร์ฟ
มีได้ไข่
เออ อันนี้ใช่ปลากระจู
มีไข่หมดแล้ว
เอออะไรกระจู
ของผู้หญิง เรื่องพวกนี้ชอบคุณชอบ
นี่
ชอบ
มาเวลามันจะขี้มันก็เปิดแบบนี้
เม จอ สาม
ใช่ไหมเวลาโอ้โห
โอ้โหโอ้ พูด
เพราะเลยอ่ะ
เวลามันเจ็บมันก็เปิด
พูดน้องไม่ได้
พูดท้องเลย
ฮัลโหล
ละ
แล้วมันจะแกะยังไงอะนายแล้วอ่ะ
ว่าไง ว่าไง ฮะ
ไม่ใช่ลูกมาแกะให้
ว่าไง
ก็เปิดตรงนี้อ่ะบอกเปิดแล้วเก็บเลยเนี่ยมันกินเวลา
จริงเหรอ ผู้หญิงอ่ะ
เวลามันจะหายใจมันจะ
อ่ะเขาว่าไงบ้างอ่ะว่าไงบ้าง <laughs> เอามาคนงานใหม่กลับแล้วมา
อุ้ย ตรงนี้ยิ่งชอบ
ร้อนเขาว่า เขาบอกเขาว่าร้อน
โอ้ทำไมเอาไป
พอเอวเนี้ยกินตรงนี้พอ
แล้วเขาจะมาอีกไหมล่ะเขาว่า
พออะไรกินได้เออเคยจับได้แบบตรงนี้มันนะ แขนตรงนี้มันจะใหญ่ๆเออเคยจับดับ
ได้ได้
เขาไปเอาเสื้อผ้าเสื้อผ้าหรือเปล่า
ได้กินเรื่องมันเลยเนี่ย
กูดาบนะ
อืม
อ้าว
มันแหลมเลยนะ
เออโอเค
ไม่แต่มันจะคมนิดๆอ่ะ
ใช่เราเนี่ยทุกทีเลยเลือดออกมาก่อน
มาตั้งแต่เมื่อก่อนได้กลับ
อ้าวแล้วไหนรอย
หายหมดแล้ว
เอาดี
เอาว่างหน่อยไหม
อ้าว
เพราะว่าไม่ไม่จะไม่จำเป็นว่าต้องไปทำกลางแดดก็คือว่าถ้ามันนั่นเราเย็นๆทำอีกรอบนึงก็ได้เข้าใจไหม
อืม
ก็ดูเอาแหละไหนดีดีไม่ดีก็ดูเอา
โอ้ยเกินดีกว่า
ไม่สวยก็ทำ
ได้เหม็นเท้ามากเลย
น้ำได้
กินโลกอ่ะกินไปแล้ว
ครับ
ขาวๆหน่อย
ได้ครับได้
กินแล้วอ่ะ
อืมเต็มเลยโอ้โหอะไรวะ
นี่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 อู้
อะไรอ่ะโอ้โห
กินไม่ได้นะเว้ย
มันเต็มเลย
อืมนี่
ไอ้ตรงหนักๆมัน เนี่ยมันให้รูใหญ่กว่า
ไม่มีไข่ปูอ่ะ
ก็ตัว
ไข่มันปู เขาบอกตัวผู้ชาย
อันนี้ต้องหักตรงกลางลูกตรงกลาง
ปูเออไปลง
หักตรงกลางแล้วก็ไข่โบ๊ะ เต็มอ่ะ มาม่าแปะตรงกลางไม่หน่อยเอาเอาเสียว
โอ้ย
เอาเสียวมันเพิ่มง่าย